จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สอง กรกฎาคมที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงถึง หกพันแปดสิบเจ็ด คน เสียชีวิต หกสิบเอ็ด คนสูงกว่าที่เคยมีสถิติในประเทศไทย และมีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองแสนสี่หมื่นสองพันห้าสิบแปด คน ทำให้ชาวเน็ตต่างติดแฮชแท็กโควิด สิบเก้า วันนี้ เพื่อร่วมวิจารณ์วิพากษ์ถึงกรณีดังกล่าว ซึ่งเป็นสถิติการเสียชีวิตสูงกว่าที่เคยมี โดยมองว่ารัฐบาลนั้นทำงานล่าช้าแม้จะมีมาตรการต่างๆ แต่ก็ไม่ช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ขณะเดียวกันการจ่ายเงินของวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ยังมีระบบล่ม ทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินเพื่อจองวัคซีนได้ และมีรายงานข่าวว่า เมื่อได้โทรเช็คกับทางโมเดอร์นาและไฟเซอร์พบว่าสาเหตุที่ล่าช้านั้นเพราะรัฐบาลไม่เซ็นสัญญา นอกจากนี้โรงพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนหลายแห่ง ยังถูกเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนออกไปและมีคนจำนวนมาก ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดคนไทยไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ดีเช่นเดียวกับประเทศอื่น ที่ฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาฟรี ทำให้โลกออนไลน์ต่างวิจารณ์ แสดงความไม่พอใจต่อการแก้ปัญหา กระทั่งติดแฮชแท็กรัฐบาลฆาตกรพุ่งติดอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์โดยมุ่งไปที่การเดินทางไปภูเก็ตของรัฐบาลที่ไม่อยู่แก้ปัญหาดังกล่าว และยังมีภาพนั่งรับประทานอาหารร่วมกันโดยไม่ใส่แมส ขณะที่ทางด้านบอลธนวัฒน์วงศ์ชัย แกนนำวิ่งไล่ลุงทวิตว่าคนติดเชื้อคนตายทุบสถิติสูงสุด แต่รัฐบาลขนรัฐมนตรีไปภูเก็ต ไม่อยู่แก้ปัญหาที่กรุงเทพทำคนตายวันละเกือบร้อย แต่ประยุทธ์ไม่เคยสลดอารมณ์ดีหัวเราะยิ้มแย้มชูสองนิ้ว นั่งชิวกินข้าวเป็นหมู่คณะริมทะเล นี่คือแฮชแท็กรัฐบาลฆาตกรที่มีความสุขบนความตายของประชาชน แฮชแท็กโมเดอร์นา แฮชแท็กโควิด สิบเก้า วันนี้ เจ็ด ปีก่อน แฮชแท็กรัฐบาลฆาตกรสัญญาจะคืนความสุขให้คนไทย เจ็ด ปีผ่านไปคืนความตายให้คนไทยไม่มีแม้แต่ความสุข รัฐบาลฆาตกรไม่ยอมเซ็นสัญญาซื้อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีประสิทธิภาพอย่างไฟเซอร์และโมเดอร์นา แต่กลับสั่งซื้อวัคซีนห่วยๆอย่างซิโนแวคมาเรื่อยๆ ไม่มีแผ่ว สรุปรัฐบาลจะคุมโรคหรือคุมม็อบ มีความสุขมากนักหรือบนคราบน้ำตา บนความตายของประชาชน ขณะที่ Twitter Let's Go ก็ได้นำเอาภาพการนั่งรับประทานอาหารของประชาชนที่มหาสารคามและกลุ่มคณะรัฐมนตรีมากล่าวเปรียบเทียบกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ